ของทอดเสียบไม้ ร้านดังในจังหวัดเกียวโต ร้านนี้มีชื่อว่าคุชิฮาจิ คุชิคัตสึ สวัสดีค่ะ โซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวเกียวโตอีกแล้ว ร้านนี้เนี่ยจะดังเรื่องคุชิคัตสึหรือว่าของทอดเสียบไม้ ที่ร้านนี้พิเศษไม่เหมือนใคร เพราะว่ามีขายของหลายอย่าง ไม่ใช่แค่คุชิคัตสึแต่ว่ายังมีซูชิ ซาชิมิ ข้าวปั้น สลัด ให้เราเลือกจนไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะ แล้วมาดูนี่สิ ที่เขาบอกว่าทำไมร้านนี้ดังน่ะหรอ ก็เพราะว่ามีของทอดหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ ขนม เลือกไม่ถูกจริงๆ พอมีเมนูเยอะมันก็อยากกินไปหมดเลยอะลูกค้าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าร้านใหญ่โตมโหฬารมากเลย อาหารที่สั่งก็ค่อนข้างจะมาช้านะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรแหละ แล้วก็ชิลๆอะเนาะ เพราะว่าวันหยุด และนี่กลัวว่าจะกินแต่แค่ของทอดมันจะเอียนเกินไปก็เลยสั่งสลัดมาด้วย ดูสิเต็มจานไปหมดเลย แต่นี่ยังมาไม่ครบนะทยอยมา อันนี้ที่เพื่อนโซนกินอยู่เนี่ยจะเป็นมะเขือเทศกับมอสซาเรลล่าชีส เห็นความยืดของเขาก็อยากจะทำบ้างไง แต่พอโซนทำ <laughs> มันไม่ออก มันกัดแล้วมันหลุดไปทั้งยวงเลยอะแล้วก็เลยอาจิ้มใหม่ให้มันดึงยืดออกมาเพื่อความน่ากิน แล้วก็ต่อด้วยกล้วยทอด กล้วยทอดนี่มีแบบท็อปปิ้งซอสมะเขือเทศกับท็อปปิ้งช็อกโกแลต อันนี้โซนเลือกเป็นช็อกโกแลตโซนเคยกินของเจ้าอื่นอะนะที่นาโกย่าเนี่ยแหละ แล้วโซนมีความรู้สึกว่ามันอร่อยมากเหมือนกล้วยแขกเลยอะ <laughs> พอเรามากินร้านนี้เราก็แบบเอออยากกินด้วยเหมือนกันก็เลยสั่งมานะ แล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นคนชอบชีสมากๆ เราก็จะสั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีสโซนสั่งเยอะมากเลยอะเพราะมันมีเมนูชีสหลายเมนูมากนะ และนี่ที่โซนชอบสุดๆเลยก็คือเบคอนพันเห็ดเข็มทอง จริงๆกินที่บ้านก็ได้ไหม <laughs> ทำเองไหม แล้วมันต้องบีบกับเลมอนนะ หรือน้ำมะนาวคือแบบโอ้ฉ่ำเลิศมาต่อค่ะต่ออันนี้ก็ชีสแต่ว่าชีสอันนี้ก็คือจิ้มกับบลูเบอร์รี่นะโอ้ยเห็นแล้วก็ยังอยากกินอีกเนาะเนี่ยพอเรากินเสร็จใช่ปะตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้ใส่ไม้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปรัวๆเลยค่ะ ต่างคนก็ต่างกินของตัวเอง เอาล็อตแรกหมดแล้วล็อต2มาต่อจ้ะเมนูที่ซนชอบมากที่สุดของร้านนี้ก็คือแซลมอนทอดที่โรยด้วยไข่ปลาแซลมอนอิคุระนะ ปกติร้านอื่นอาจจะไม่มีแบบนี้นะซนรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหายากนะแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีเมนูที่เป็น signature หรือว่าเมนูทั่วๆไปที่แตกต่างกัน รวมๆแล้วเนี่ยซนว่าซนกินไปเกือบประมาณ 15 ไม้ได้นะ คือมันดูเหมือนเป็นชิ้นเล็กๆคำเล็กๆเนอะพอดีคำแล้วมันก็กินได้เรื่อยๆ เผลอๆน่าจะกินมากกว่านั้นด้วย <laughs> แต่ว่าพอมันมีของทอดแล้วมันก็เอียนใช่ไหมซนก็เลยขอเขาสั่งโรลทูน่ามากินเบาๆนะ แต่ว่าคือรสชาติก็ค่อนข้างจัดอยู่นะตัวน้ำซอสเนี่ย ร้านนี้ก็มีหลายสาขาเลยนะ แล้วเวลาเปิดปิดทำการก็จะคล้ายๆกันด้วย เวลาเปิดทำการเนี่ยตั้งแต่บ่าย4โมงครึ่งถึง5ทุ่ม แล้ว last order ก็อยู่ที่4ทุ่มครึ่งนะ จะหยุดทุกวันจันทร์ แต่ถ้าวันจันทร์ตรงกับวันนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดวันจันทร์แล้วก็ไปหยุดวันอังคารแทน เนี่ยโซนกินแล้วเนี่ยก็นึกว่าแบบเรากินเยอะเนาะแต่ความจริงแล้วอะโต๊ะข้างๆอะกินโคตรของโคตรเยอะคือไม้เสียบแบบพูนไปเลยอะรู้สึกเหมือนเราพ่ายแพ้ <laughs> เหมือนแข่งกับโต๊ะข้างๆนอกจากจะมีที่กินที่โต๊ะแล้วอะก็ยังมีกินที่เคาน์เตอร์ได้ด้วยนะเราก็สามารถสั่งกันสดๆดูเขาปิ้งย่างให้หัวเหม็นกันไปเลยจ้ะคุชิคัตสึเนี่ยก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเกียวโตเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมากินนะถ้าชอบดูโซนเที่ยวหรือว่าดูโซนกินเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจโซนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เอาล่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาแต่นี้บาย งำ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 งับ